แม่
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
นั่นนะครับ
และกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ในเกม
โอ้ดิ
Minecraft ครับ ตอนนี้กำลังจะกลางคืนแล้วนะครับนนท์เข้ามาเร็วนนท์
สวัสดีครับผมคนเดิมครับมาเล่นด้วย มันก็ไม่มีแล้วพี่แดงนะ
วันนั้นได้แสดงคลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปมันยาวโพดครับ
ก็เลยลงแล้วลงไม่หมดก็เลยต้องลบทิ้งใช่ไหมครับ
งั้นเรามานอนกันนะครับ นอนเลยครับ
พี่แดนครับมันโคตรเร็วเลยเหรอครับขอบอก
มานอน
ปรับยังไงฮะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวพี่ปรับให้
อย่าแป๊บนึงอ่ะ
นอนเลย sleep เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงปรับให้ก่อน
เอานอนเร็วนอนเร็ว
มันก็เร็วๆไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวพี่ปรับให้
ก็คักๆเร็วๆไม่ใช่เหรอ ได้ยัง
นอนก่อนเถอะ
ฮะ
นอนนอนก่อนเถอะ
อย่านอนเอง
ไม่นอนนอนไม่ได้ปะ
มันนอนได้แต่ว่ามันเร็วไปไง
นอนนอนเถอะ เช้า ตอนนี้เรากำลังนอนพักผ่อนอยู่ครับ ครับมานอนไปเถอะ
เร็วก็ดีแล้วแต่เร็ว พี่เร็วผิดปกติอะไม่ชอบ
พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับยังไง
เอองั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
ของพี่ก็เปิดเต็มนี้มันก็ยังช้าพี่อ๋อพี่รู้แล้วปรับยังไง
อ๋อไม่ต้องเปิดอันนี้ใช่ไหม
ว่าแล้ว งั้นเราก็มาเริ่มคลิปต่อเลยนะครับ
เออค่อยช้าลงหน่อยพี่แดน
ไปเถอะ
ไหนตัวพี่อ่ะ
พี่ออกมาแล้ว
พี่แดนรับหน่อยเด้
ออกมาดี
เมื่อออกมาละกระโดดออกมาเฮ้ยไม่มีหนูเพิ่งมาแคสวันแรก
ไป เดี๋ยวพี่เอามาให้
อาหารก็ไม่มีอ่ะ
ตามพี่
ตามมาแล้ว
พี่จะพาไปเอาอาวุธ กำลังจะไปถามต่อไปครับคลิปทำมาแล้วครับเมื่อวานนี้ทำคลิปแล้วเจอแต่ปรากฏว่าคลิปยาวเกินไปครับเลยไม่จะตามพี่มาเด้อ
คลิปอะควรจะออกถึง20หรือ30วินาที
15ครับ
15แม่งเลย
เราจะทำคลิปถึง10 นาทีครับตอนตามพี่มา เข้ามา
ประตูหาแรงวิ่ง
เอานี่แอปทำ
ขอโทษนะครับทุกคนเฮ้ยมี
เปิดของกันเลยเนาะ
ได้ครับ
เสร็จแล้วตามมาเด้อพี่ไปรอ
ก็เดี๋ยวยังเพิ่งนี่
ตอนนี้ครับเรากำลัง
ผมเป็นเขาเรียกอะไร
จะไปสู้กับวิหารของแม่มด
เดี๋ยวพี่แดน ด้วยโอ๊ย
วิหารไหมล่ะ
ตกน้ำฮะ
วิหารไหม
มีหารไม่มี
นี่ไงชุดกระตองไม่มีอาวุธเหรอนนท์
ไม่มี ก็มีแค่นี้ขอหน่อยอาหารหน่อย
เอาดาบไหม เอาดาบไหม
เอาดาบแล้วก็ขออาหารหน่อย
เอาเนื้อซอมบี้เนาะ
โอ้ ไม่เดี๋ยวอย่าลงไปเอาเองมา
เออไปเอามา
โอ้ยแม่งทำไมใจร้ายกับเด็กอย่างนี้วะ
เร็วนะนนท์
พูดเกรียน
ตีของก็ได้นะ
ๆฮะ
เปลี่ยนชื่อดาบก่อน
ฮะ
พี่เปลี่ยนชื่อดาบ
ดาบมันเปลี่ยนได้ด้วยเหรออ๋อวิธีตีใช่ไหม
เออไม่มีเวลครับท่านผู้ชม
ไม่มีอ่ะ
งั้นเราก็ไม่ต้องทำ
พี่หนูขออะไรอย่างได้ไหม
อะไรล่ะ
เออขอ
นนท์เร็วๆนนท์
เดี๋ยว
จะได้ไป
ขอแครอทได้ไหมเอาได้ไหม
ไม่นนท์อยู่ไหน
เอากำลัง
เฮ้ยอย่าไปขุดนนท์อย่าพี่เอาให้
ไม่เป็นไรหรอก
อย่าขุด มันไม่สวย มาเอาดิ
ไหนอะ
นี่
พอดีตอนนี้อาหารตอนนี้
ขนมปังเนาะ
ได้เอามา โยนมา
ทิ้งกำลังโยน เอามันไม่ได้
ท้องว่ะไม่ต้องหรอกพี่แดน
เอาเนื้อซอมบี้ไปน้องเก็บเนื้อซอมบี้
ไม่เป็นไรเอาไปเลย
อ่ะน้องฉุดจะได้ พี่จะไปแล้วเด้อ
เดี๋ยว
ตามมาล่ะ
เดี๋ยว
เราต้องไปดูถ้ำซอมบี้
ปะ
แต่ว่าตอนนั้นดูในคลิปไหนวะต้องเดินไปบ้านหลังนึง
นี่มันบั๊กหรือแหลกวะ
เราตามมาล่ะ
ตอนนี้
เอื้อ
เอ้าหนูกระโดดลงมาทำไมไม่ตายวะชุดก่อนเป็นคนเทพครับพี่
ก่อนพี่ได้
อินชาร์จ
เร็วๆตามพี่มาเลย
เป็นอินชาร์จเหรอ จับไป
มันอยู่ไหนนี่
อยู่ด้านหลัง ขอเอาของอ่ะ ไม่มีของว่ะ
แล้วรีบตามพี่มา
ไม่ต้องกลัวพี่แดนอยู่ด้านหลังพี่เสมอ ไม่เชื่อแม่งหันหน้ามาได้
เอานนท์
อยู่ไหน
เดินเข้าประตูนี่
ซื้อเนี่ยนะ
เออเข้าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้วะ
ออกมาเลย
ลงอ่ะมันลง
เนี่ยเราจะไปยังไงดีเนี่ย
มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย
เราจะขุดดินเข้าไปนะครับ
มาช่วยหน่อย
มันอยู่ไหนอะขึ้นมาดิ ตอนนี้ครับเราจะขึ้นไปครับ เพื่อฝ่าเหตุการณ์นี้ ตอนนี้อยู่กับน้องนนท์นะ
ไม่รู้
น้องนนท์เขาเพิ่งมาทำคลิปครับ
ตามจริง
ขึ้นได้
มาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยาวไปไง
คลิปนั้นมันหลายนาทีครับอานนท์เร็วๆรีบขึ้นมา
ขึ้นแล้ว
ABC ที่มีชื่อห้ามฆ่านะครับ เข้าใจไหมน้องนนท์
เข้าใจครับ อยากข้ามนะ
ห้ามฆ่า
แล้วหัว
นี่ครับอ่านก่อนเลยอยากได้ปุ่มไหม ตามทางที่ฉัน
เฮ้ยลาก่อนครับแบตผมเหลือแค่15เองอะ
อ้าวแบตน้องนนท์เหลือ15
งั้นเดี๋ยวมาแคสอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว
อ้าวตอนนี้อยู่ไหนนี่ครับ
เราจะมาแคสอีกรอบนึงนะครับ
ไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็ไปตามทางแล้วครับ
จะเล่นกับพี่กับพี่แดนก่อนนะเนี่ย
ตอนนี้ครับ เราลงตามดาบนะครับ ลงครับ ดาบออกซ้ายครับ
ผมก่อนแป๊บเดียว
ไปทางซ้าย เลยครับน้องนนท์
ผมขอชาร์จแป๊บเดียวครับ สัก
โอ้เวน ผมตกลงมาโอ้ my god
รีบแบ ตเลยเหลือแค่5แล้ว
น้องไม่เอาเครื่องแม่นนท์มาเล่นล่ะ
แม่หนูอยู่นั่นเราซื้อ โอ้ยเชี่ย ผมไปส่ง
ผ่านมีคำหยาบไม่ดีมากนะครับ
ขอโทษนะครับทุกคน
ตอนนี้ครับเรากำลังหาทางขึ้นไป อย่าง
เอาแล้วขึ้นไปทำไมเนี่ยฮะ
เอาขึ้นไปตาม อันนี้บอกว่าขวา ให้ไปทางขวา เอา
จะไปไหน
ไปตามเราจะไปต่อสู้กับถ้ำของแม่มด ไปทางซ้ายอีกแล้วครับ
ของผมครับมันลดเร็วแล้วก็ชาร์จเร็วนะ
เบ็ดของน้องนนท์เพิ่งหมดนะครับเดี๋ยวเรา
นะเพื่อน
ซ้ายครับ
มันชาร์จเร็วแล้วก็ช้าพี่
ลงครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วครับ มีของได้ปุ่มแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ปุ่มมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอให้พี่แดงทำอันนี้เสร็จก่อนนะครับแล้วผมก็จะต่อด้วย
เราจะไปถ้ำของแม่มดแล้วครับ
นั่นไงครับพี่
ผมไปไม่ได้
ขอบอกไปด้วย
ไม่มีบล็อก
พี่โง่เลยเนี่ย
เนี่ยครับถ้าเราไปไม่ได้เราก็ไปแบบนี้
บนได โง่
นี่ครับแล้วก็แบบนี้ครับ
กระโดดกระโดด
ชึบ
เราเลาะไปเถอะ
แล้วก็รอดมาถึงแล้วครับ
แล้วมีคน ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ถ้ำที่3ครับตอนนี้เราก็ถึงถ้ำที่ 3ครับ
จาก ที่เรา มาเจอ อาหารพี่เรานี้
กดไลค์และกดติดตามครับถ้ำที่ 3
ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ตอนนี้เราก็ลงมาครับ น้องนนท์เขา กำลังจะได้ใหม่ครับ ก็ได้เครื่องใหม่มาครับ
ก็เลยต้องรีบมาวิ่งมา cast กับพี่แดนเลย
เป็นรุ่นถูกครับเรากำลังจะลงไปเนี่ยบ่อบางมากครับ
ไม่บางแล้ว พี่แดนตามจริงที่ลงไปก็มีน้ำกันอยู่แล้วพี่กลัวเลย ไหนไหมเห็นไหม
เอื้อมีน้ำกันตรงไหนล่ะครับ เอาเราก็ลงมาถึงแล้วนะครับทองให้ขุดนะครับ
ไม่ขุด
ตามไปเรื่อยๆครับ อ้าวมีธนูครับธนูนี้เอาไว้ต่อสู้ ตอนนี้ผมต้องฟื้นโลดอย่างด่วน
นี่ซื้อไปเลยเนี่ย
แล้วมีหารไม่หมด อ้าวทางตันครับนี่ครับ เราต้องเอาปุ่มไปติดไว้
พี่
ใช่ครับ ไปนะครับ นี่ครับลงไป ปุ่มหายแล้วครับ ความบังเอิญครับปุ่มหายไปแล้ว อ๋อ ผมรู้แล้วครับปุ่มอยู่ไหน ปุ่มมันจะมีปุ่มให้เราอยู่ครับหนึ่งอันที่อยู่ด้านบน แต่กว่าจะขึ้นไปถึงด้านบนมันยาก
ในน้ำ เดี๋ยวดูแบบแป๊บนึงครับผมชาร์จเลย
นะ
อะไร โอ้โหแม่งสามปัดเลย โคตร
เราจะไปทางไหนก็ได้โอ้ยไม่นานไม่ไปครับ แล้วก็ฝ่าไปเลย ขุดไปเลยครับ ตอนนี้ ถ้าอยากโหลดแมปให้ไปโหลดจากแมปของคุณ นี่ไม่เอาไม่อยากลอกเล่นแมปลิขสิทธิ์ มีดาบให้ด้วยวะ
มีชุดเกราะด้วยนะพี่
ชุดก่อนเลยครับ
ท้อง
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง เอาไปกินครับ มันไม่มีปุ่มให้อ่ะครับ ผมเลยเซ็งเลย แล้วประตูมันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะมันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า ประตูไม้ทำง่ายๆครับขุดไม้ แต่พอดีว่าความบังเอิญเราไม่มีไม้
ก็เล่นมาไม่พกอะไรเลยไม่ใช่หรือ
แล้วก็เราก็ขุดไปเลย
แล้วก็ทะลักมาเชื่อหนู
ทะลักก็ไม่ได้หรอก
โอ้ซื้อใหม่ครับฮะอะไรนะ หนึ่งจุด
นะครับเราจะปิดคลิปภายใน2คลิปนี้
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นอีก
เสาร์อาทิตย์ครับผมจะไปเล่น เฮ้ยมันมีเซเลนเลสโตนนี่หว่า นี่ครับ นี่มันเป็นยาสลิงเพิ่มเลือด มาถึงแล้วนะครับ มาสู้กันกินแอปเปิลทองครับ
นี่ครับด้วย
เฮ้ยมาอย่างเยอะแล้ว ตอนนี้น้องนนท์ไม่อยู่ครับเราเลยต้องสู้
ใช่ครับได้อะไรมาวะพี่เมื่อกี้
คิดว่าจะชนะฉันได้ โอ้ทำแม่มดเลย
โอ้รีเจนแล้วครับเมื่อกี้นะ อย่ารีเจนเข้าไป
ตอนนี้ผมก็ชนะได้
พี่กินแอปเปิลทอง
กินไปแล้ว
ติดบั๊กอยู่
เอื้อ บักช้าง
ไม่ใช่บั๊กก้อนอีกแล้ว
นี่นี่นี่ ลดพลังเลือดครับ ชนะแล้วเราต้องรีบไปฐานต่อไป เมื่อกี้นี่มันยังเปิดได้อยู่ครับ ประตูเกียน
ต้องเล่นสองคนว่ะพี่
ได้แล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับ ยาจะช้าหน่อยครับเพราะเราถูกสกิน มี เข้าได้แล้วครับ ติด
เอา ไม่ได้ติดบ้าเนี่ย
นี่ครับเราต้องพา
อันนี้เขาให้เล่นคู่ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เล่นคู่ เราต้องพาหนีนะครับนี่ครับ เขาต้องพาแมนยู93หนีครับ ว่าไงพวกมาช่วยฉันเหรอ ต้องรีบเพราะที่นี่ กำลังจะระเบิด เฮ้ย ที่นี่กำลังระเบิดครับ พาฉันออกไปดีนะ มีรถไฟอยู่ในกล่องสองคัน เราออกไปด้วยกันเถอะนะ เราต้อง
กัน
ทำให้แมนยู93มันยอมเชื่องครับ แมนยู93ออกมา เขาไม่ยอมออกมาครับคอมาแล้ว แมนยู93ช่วงเธอ ชนครับชนชนชน เฮ้ย มันใครน่ะ เราต้องปล่อยแมนยู93เราต้องแมนยู93ลงไปในราง ได้แล้ว วินเข้าไปสิแมนยู93 3แล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยฉัน ฉันมีของตอบแทนมาด้วย สนใจจะอยู่กับเราไหม เซตที่หน้า หรือจะเอาชื่อเฟซของฉัน Facebook ผู้โด่งดังใน YouTube
ห่วย
Channel YouTube Man U 93คลิปนี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวเขาก็ทำคลิปอีก
นั้นเราขอเท่านี้ ขอบคุณครับ